กรปากน้ำโพ
ครับ
ซึ่งครั้งหน้านะครับท่านผู้ชมครับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมไทยไฟของเราจะไปเจอไปเจอกับพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ พี่โจและก็พ่อบ้านไทยไฟนะครับรวมถึงพี่พนาและพี่สินสระบุรีบอกว่าครั้งหน้า ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่กว่าทุกๆครั้งเช่นเดียวกัน
ครับ
ทุกๆครั้งที่ไทยไฟไปครับทุกคนที่มาชมมาดูนี่ต้องบอกว่าโอ้โหประทับใจในแสงสีเสียง sound ทุกอย่างมันสนุกสนานแล้วก็มีความ entertain บนเวทีด้วย
ครับ
นะฮะ
ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือพี่ป๋องไม่ได้พากย์และเป็นเอกชุมพรแทนครับ
แน่นอนครับคุณเอกชุมพรครับ
ครับผม <laughs> แม่เลื่อยเลื่อยใหญ่ไหม
ป๋อง ครับเลื่อยใหญ่ครับป๋องบอกว่าป๋องไปงานที่เงินเยอะเงินเล็กๆป๋องไม่มาครับ
ครับผม ครับผม
<laughs> เดี๋ยวหยอกกันครับอ้าวคู่นี้ครับซ้ายกับขวา
<laughs>
โดเนียลเคอร์กับ thengnueng ครับ ยกแรกเนี่ยเคยชกเคยจำกลิ่นกันได้ครับคู่นี้ โดเนียลเคอร์รู้สึกว่าจะรอบคอบครับจะรัดกุมสักเล็กน้อย ส่วน thengnueng นี่ก็ค่อยๆขยับครับตานี่จ้องเขม็งครับไม่มีกระพริบเลย โอ้ อะไรหรืออะไรเหรอโอ้
ท้าทายครับ
ท้าทายนะอันนี้คือจิตวิทยาบนเวทีครับ
ครับ
เอกชุมพร
อ่ะเดี๋ยวดูครับ แต่ว่า thengnueng แกคุมอารมณ์ได้ครับ ไม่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 ไปหลงตามกลของเขาอะครับ แล้ว <laughs>
นี่ฮะสุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษครับล้มไม่ซ้ำครับ
โอ
ถีบห้น้าด้วย
ไป
บาทาลูกพักแล้วบอกโอ้ยเป็นตะยานลูกนี้
เตะแล้วเตะแล้วจากเตะแล้วจากเลยครับ
อ่าโอ้ยเอาละอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้แล้วฮะ โอ้โหอย่างนี้ถือว่าลบเหลี่ยมลูกกำนันครับอย่างนี้ไม่ได้ครับ
ไปกระตุกหนวดเสือครับ
โอ้โห
โอ้โห
อย่าให้เสือเสือหลับอยู่ด้วยเสือตื่นแล้วครับพร้อมที่จะขย้ำครับ
อ่า ตั้งหลักให้ดีนะตั้งหลักให้ดีนะ
อืม รอรับให้ดีหรือว่าจะยังไงครับหรือว่าจะยังไงครับเปิดอาวุธท้าแบบนี้ โอ้โห
เตะแกเตะแล้ววิ่งอะพี่
เออ แกนี่มีจิตวิทยาดีครับ เดนิเอลเคอร์นี่บอกว่าอะไร you กูโอเค you okay you okay มาเลยมาเลย come on man come on man โอ้โห
โอ้โห
ยั่วยุแบบนี้ต้องเจอครับอย่างนี้
ในใจของ thengnueng คงคิดนะครับว่าไอ้หมอนี่มันน่าโดนจริงๆ
คือคิดอยู่ครับแต่ว่า thengnueng คิดไม่ออกว่าเขาพูดอะไร
ครับผม
เออ
ฟังไม่รู้เรื่อง
รู้แต่ว่าเอาละต่อยตามเกมนะครับ overhead ลูกนี้ overhead พลาดไปนิดเดียว โอ้ โอ้โหเดี๋ยวเนี่ยคือเอาละครับเจอซ้ายซ้าย ซ้ายผ่านตลอดหรือว่าซ้ายผ่านตลาดครับเตะซ้ายต่อยซ้ายของ thengnueng นี่
เออตลาดผ่านมาแล้วครับพี่
ดุดัน นะฮะ โอ้ตลาดสูงเนินนี่คนเยอะจริงๆ
ครับ ตอนนี้ทั้งตลาดมาไทยไฟท์หมดแล้วครับเอาแข้งซ้ายครับ
มาแล้วครับ มาทั้งอำเภอครับ มาทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวครับ thengnueng โอ้
โอ้โห
โห ซ้ายลอดกาดครับ มาโอ้บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไรโอ้ย
โอ้
ไอเซ
โลกเอียงโลกเอียง
เซนิดหน่อยโอ้โหยองยองเซพิงเชือกก่อนโอเคไหมมองมองครับมองหน้าแบบว่าโอ้ยน้อยอกน้อยใจไอไม่ไหวไม่ไหวจริงยอมรับ
เออ
โอ้โหเดี๋ยวนี้เธอยอมรับครับ
ไม่แต่ท่าแกสวยนะ
โดนหมัดปากฉีกนะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ครับเป็นแผลที่ปาก กรรมการจิรศักดิ์บุพชาติต้องขึ้นไปดูครับ
เออ
โอ้หมัดซ้ายนี่ลอดกาดเข้าไปหมัดเดียวเท่านั้นนะรู้เรื่องครับปากฉีกเลยครับ โอ้โห ก็ถือว่ามาตรฐานสุดยอดครับโดเนล
แกบอกหมัดไม่แรงหมัดไม่แรง
ของ เต็งหนึ่งจริงหรือเปล่า
<laughs> แค่ฉีกแค่ฉีก
ยังเถียงอยู่ ยังเถียงยังมีเถียงอย่าเถียงอย่าเถียง
หมัด ยังไม่จบ <laughs>
เอาละเอาละซ้ำนี่กับพ่อละ ฮะเดี๋ยวจะเจ็บไปเยอะเอาละฮะนี่ฮะชูป้ายราครับอีซูซูครับนี่ขวัญใจแล้วครับ เด็กนครสวรรค์ครับ แน่นอนครับมาดูครับภาพชัดๆชัดๆโดดลูกไหนโอ้โห คุกเข่าสองด้านครับคารวะฮ่องเต้หัวทิ่มบ่อครับ ดูครับหนักจริงๆท่านผู้ชมดูนะดูครับลอดกาดลูกนี้ครับ ปากครึ่งจมูกครึ่งโอ้หูปากเบี้ยว ดูช้าๆครับ ช่องแปดกดมาเลยยี่สิบเจ็ด ลูกนี้
ลูกนี้นี่ถางไปทั้งป่าเลยครับ
ดูครับจะศอกก็ไม่ศอกจะต่อยก็ไม่ต่อยครับมันมาอย่างนี้ครับ
คือลูดตั้งแต่ขมับโหนกแก้มไปถึงปลายคางเลยครับ
โอ้โหทั้งหมัดดูฮะปากฉีกฮะ
<laughs>
ปากนี่เจาะเป็นทะลุเลยนะท่านผู้ชม
บอกแล้วนะครับว่าจากภาพช้าก็เห็นแล้วนะฮะหมัดหายวับเข้าไปคางนะครับน็อกไปทันทีทีเดียว ฉะนั้นเราประกาศผลครับ The winner is เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้ง from Thailand
เอ้ ยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับผู้ชนะแล้วก็ให้กำลังใจกับผู้ที่พ่ายไปใน
โอ้นี่นี่คุณสู้บอก yeah see the best see the best.
ครั้งนี้